สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมหรือว่าชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ดวงความรักของชาวราศีกุมหรือว่าชาวลัคนาราศีกุมจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ชาวราศีกุมคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม ส่วนชาวลัคนาราศีกุมคือท่านที่มีทั้งวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดไปผูกดวงชะตาของตัวท่านเอง กับหมอดูที่ท่านเคารพรัก หรือว่าท่านสามารถที่จะพิมพ์นะคะคำว่าผูกดวงแบบสุริยญาติฟรีนะคะใน Google เว็บไซต์ต่างๆได้ ท่านก็จะได้แผนดวงของตัวท่านเองนะแล้วก็มีการทำนายดวงแบบคร่าวๆณวันที่ที่ท่านเข้าไปดูนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงความรักนะโดยใช้ศาสตร์ในเรื่องของโหราศาสตร์แล้วก็ไพ่ยิปซีเข้ามาร่วมด้วย ดาวคู่รักของชาวราศีกุมหรือว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยใช้ดาวดวงเดียวกันนะดาวคู่รักนะคือดาวอาทิตย์นะคะดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ภพปุตตะนะภพเรือนที่ห้าของชาวราศีกุมนะร่วมกลุ่มกันกับดาวพุธฉะนั้นนะคะในเรื่องของการพบเจอเนื้อคู่คนรักของชาวราศีกุมมักจะโดดเด่นในเรื่องของ โอกาสที่จะไปเจอนะสำหรับคนโสดนะมีโอกาสที่จะเดินทางระยะใกล้นะต่างจังหวัดนะต่างถิ่นนะคะไปเจอเนื้อคู่คนรักนะคะในช่วงของการเดินทางการสัญจรต่างๆนะคะ หรือว่ามีโอกาสไปดีลงานไปดูงานนะคะมีโอกาสเปลี่ยนงานไปสมัครงานแล้วก็ไปเจอคู่รักที่สถานที่ทำงานใหม่ได้ด้วยนะคะก็โดดเด่นดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะดาวเนื้อคู่ของชาวราศีกุมอาทิตย์ก็หมายถึงเอ่อลาภยศนะ ยศศักดิ์อัครฐานนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานโดดเด่นดาวอาทิตย์เป็นเหมือนกับข้าราชการครูบาอาจารย์คนในเครื่องแบบนะตำแหน่งหน้าที่การงานที่โดดเด่นหรือว่าได้คู่ครองคนรักที่เป็นผู้นำนะคะนำในเรื่องของการทำงานนำในเรื่องของการดำรงชีวิตนำในเรื่องของการวางแผนชีวิตได้ผู้นำนะคู่รักที่ดีเลยโดดเด่นนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะคะ แล้วก็ชาวราศีกุมเนี่ยเป็นกลุ่มของชาวธาตุลมนะดาวประจำตัวเป็นดาวราหูนะแล้วก็ชาวราศีกุมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหุนหันพลันแล่นเอาแต่ใจตัวเองทำอะไรไม่ค่อยจะยั้งคิดยั้งทำนะคะ บทที่จะทำอะไรก็เหมือนกับว่ารีบทำรีบร้อนนะคะอาจจะไม่ค่อยละเอียดรอบคอบสักเท่าไหร่ชอบเก็บตัวอยู่คนเดียวไม่ชอบที่จะสุงสิงกับใคร นะคะ แต่ว่าชาวราศีกุมเป็นคนที่เหมือนบทจะร้ายก็ร้ายสุดแสบนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าถ้ามีการพูดคุยสื่อสัมพันธ์กับคนอื่นนะค่อนข้างจะมีลีลาที่โดดเด่นมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าเวลาพูดก็จะโน้มน้าวจิตใจคนอื่นให้คล้อยตามปฏิบัติตามโดยง่ายดายเป็นคนที่มองการไกลแม่นยำนะคะ ถ้าหากชาวราศีกุมเนี่ยลดในเรื่องของอารมณ์นะคะ ให้มีสตินะคะ ให้มีความมั่นคงนะคะ ในด้านของการควบคุมอารมณ์แล้วเนี่ยนะคะ ชาวราศีกุมเนี่ย เหมือนจะมีพลังงาน หรือว่ามีในเรื่องของศักยภาพนะคะ ในพลังของตัวเองอะโดดเด่นนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า กลุ่มชาวราศีกุมเนี่ยนะคะ เมื่อความรักนะมาสถิตอยู่ที่ภพปุตตะนะเกิดอะไรขึ้น ความรักของชาวราศีกุมคนโสดนะคะ มีพลังงาน มีพลังงานด้านใดเข้ามาบ้างนะในเรื่องของความรัก ถ้าหากมีคนเข้ามา ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร very soon เร็วๆนี้ คนโสดจะได้เจอเร็วๆนี้เลย พลังงานเนี้ยนะคะ เพราะว่าเป็นดวงในช่วงของเดือนกรกฎาคมไงนะคะ คนที่จะเข้ามาทำให้คุณหลงไหลคลั่งไคล้หรือว่าเข้ามาหลงไหล หลงชอบในตัวคุณหลงเสน่ห์ในตัวคุณชาวราศีกุม ไม่ว่าคุณจะเป็นหนุ่มโสดสาวโสดพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์โดดเด่นมากๆนะคะ คนโสดมีโอกาสเจอเนื้อคู่คนรักในการเดินทางไกลในสถานที่ทำงาน หรือว่ามีโอกาสที่จะไปพบเจอพูดคุยพบปะสังสรรค์สัมมนางานนะคะ แล้วก็ไปเจอ สำหรับคนมีคู่มันเหมือนกับว่าคนมีคู่คนกำลังที่จะ เหมือนตกลงปรงใจที่จะใช้ชีวิตคู่นะ คนมีคู่เนี่ยเหมือนคบกันมาแล้ว เหมือนคุยกันมาแล้ว ถึงเวลาถึงโอกาสแล้วที่คนมีคู่ จะได้เข้าพิธีมั่นหมายนะ แต่งงานกันนะคะ หรือว่าบางคนท่านคนมีคู่นะคะ ก็ขอให้เชื่อใจคู่ครองคนรักนะ หรือว่าความรักครั้งเนี้ยมันเหมือนกับว่าได้คู่แท้นะคะ ทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่เหมือนกับว่าตัดสินใจแต่งงานแล้วก็เนื้อคู่คู่ครองคนรักเป็นคู่แท้นะคะ ไม่ได้เป็นคู่ธรรมดานะ เออ เดี๋ยวเรามาดูการพลังงานตรงนี้นะคะ ในช่วงของวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงความรักของชาวราศีกุมคนโสดนะคะ ปกติแล้วนะคะ ดาวปัตตนิ ดาวเนื้อคู่คนรักนะ ตนุกนุภาสจพันธุปุตตะอลิปัตตนินะคะ ปัตตนิเนี่ย มีในเรื่องของการพบเจอเนื้อคู่คนรักนะ ในสถานที่ทำงาน ในสถานที่เก่าๆ หรือว่ามีโอกาสนะคะ เหมือนกับว่าปุบปับฉับพลันไปเจอนะ เดินทางไกลไปเจอ นะ คู่ครองคนรักเลยอะนะคะ พบปัตตนิ มีดวงดาวหลายหลายดวงนะ เหมือนมีมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมาย มีทั้งคนอายุน้อยกว่านะ คนอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน คนที่ทำให้ถูกอกถูกใจพอใจ นะคนรวย คนหล่อ คนสวยนะคนฐานะการเงินการงานดี แล้วก็คนที่มีอายุมากกว่าก็มีนะคะเนี่ยชาวราศีกุมมักจะเจอคนที่ลักษณะเหมือนเออเหมือนไปวัดไปปฏิบัติธรรมนะคะ ไปต่างจังหวัดเนี่ยนะคะไปร่วมทำบุญเนี่ยแล้วก็เจอเนื้อคู่ในสถานที่ทำบุญเป็นเนื้อคู่ที่มาในรูปแบบของบุพเพสันนิวาสนะคะ เรามาดูกันว่า ไพ่ยิปซีจะบอกในเรื่องของความรักของคนโสดอย่างไร พลังงานตอนนี้ของชาวราศีกุมคนโสดเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานที่โดดเด่นของคนโสดชาวราศีกุมเป็นอย่างไรตัวตนของชาวราศีกุมคนโสด เร็วๆนี้มีโอกาสได้เดินทางไกลแน่นอนนะมีโอกาสได้เดินทางไกลเพราะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของการเปลี่ยนงานการย้ายงานนะคะก็เป็นเหตุปัจจัยทำให้ชาวราศีกุมคนโสดนะคะได้พบเจอเนื้อคู่คนที่ถูกอกถูกใจนะคะมามาในรูปแบบสายงานมาในรูปแบบการเดินทางไปพบปะเจอกันนะคะเหมือนกับว่าเนี่ยมีการเปลี่ยนงานด้วยหลายคนหลายท่านเปลี่ยนงานเปลี่ยนสถานที่ทำงานนะคะแล้วก็ไปเจอคู่ครองคนรักนะในที่ทำงานใหม่ๆสถานที่แห่งใหม่ด้วยก็ได้ นะมันเหมือนกับว่าความรู้สึกที่ทำให้ชาวราศีกุมเหมือนกับมีคนเข้ามาขอเบอร์นะคะขอสานสัมพันธ์เนี่ยนะคะสิ่งที่ชาวราศีกุมจะได้โอ้โหสองถ้วยมาเลยจ้านะคะคนนี้จริงจังด้วยนะคะคนที่จะเข้ามาในชีวิตอ่ะจริงจังด้วยแต่ว่าชาวราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเหมือนกับว่าพอรู้ว่าตัวเองมีเสน่ห์มีคนเข้ามาจีบมาสานสัมพันธ์เนี่ยก็จะ อาจจะนะมีเล่ห์เหลี่ยมนะมีความรู้สึกที่อยากจะเหมือนดูดูเหมือนคบๆไปก่อนนะด้วยเป็นคนที่เหมือนกับว่าอาจจะค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะเข้าใจว่าตัวเองยังอยู่ในพลังงานของคนโสดที่ยังเหมือนกับว่ายัง friendly ยังรักสนุกแต่ไม่ผูกพันอยู่ฉะนั้นนะเจ็ดดาบนี้ขอขยายหน่อยซิว่าชาวราศีกุมเนี่ยนะตัวตนของชาวราศีกุมคือขอดูไปก่อนเนาะนะคะเราไม่ได้เจ้าชู้เราไม่ได้เหมือนกับว่าคบคุยหลายคนแต่เราอยากจะเลือกคนที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของเรานะคะก็จะเป็นพลังงานของคนโสดที่เหมือนกับว่ามีคนเข้ามาจีบมาสานสัมพันธ์มาเตาะมา มาเหมือนกับว่า มารักมาชอบเยอะนะด้วยเสน่ห์ในตัวเรานี่แหละความน่ารักในตัวเรานะมีทั้งคนหนุ่มคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกันคนที่มีอายุมากกว่าพ่อม่ายแม่ม่ายก็มี ฉะนั้นนะคะอยู่ที่ชาวราศีกุมคนโสดว่าจะเลือกคนแบบไหนความสัมพันธ์แบบไหนนะคะก็ดูที่พฤติกรรมดูที่ความเหมาะสมดูการเงินการงานความมั่นคงในชีวิตนะคะเราสวยหล่อเลือกได้อยู่แล้วในช่วงของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้สำหรับคนโสดพลังงานของคนมีคู่นะคะหรือว่าคนที่แบบคบคุยกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วนะคะอาจจะเปิดเผยหรือว่าไม่เปิดเผยก็ได้มาดูสิว่าพลังงานของคนมีคู่เป็นอย่างไรบ้างนะคะดวงความรักโอ้โห หลายคนหลายท่านนะคิดจะลงหลักปักฐานแต่งงานนะคะหรือว่าอยู่กินด้วยกันแล้ว หลายคนหลายท่านเหมือนกับว่ามีเหตุปัจจัยบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่ที่คุยกันที่รักกันนะอยู่กินกันมาตั้งนานแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันเหมาะสมสมควรที่จะ เปิดอู่หลายคนหลายท่านอยากจะมีลูกนะคะชาวราศีกุมหลายคนหลายท่านเริ่มมั่นใจกับคู่ครองคนรักนะคะแม้บางคนท่านอาจจะไม่ได้จัดพิธีแต่งงานมั่นหมายสู่ขอตามขนบธรรมเนียมประเพณีแต่รู้สึกว่าควรที่จะมีลูกได้แล้วมีบุตรได้แล้วนะมีโอกาสที่จะไปขอบุตรนะคะขอลูกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยก็ได้นะคะสำหรับใครพร้อมแล้วน่ะพร้อมในเรื่องของการเงินพร้อมในเรื่องของการงานพร้อมในเรื่องของความมั่นคงพร้อมที่จะเปิดอู่นะคะเตรียมตัวที่จะมีลูกน้อยนะพร้อมเนี่ย The Wheel of Fortune นะมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะตัดสินใจนะว่า คู่ครองคนรักของเรานะพร้อมที่จะดูแลเราแล้วก็ครอบครัวอย่างดีที่สุดนะคะให้มั่นใจแล้วนะคะก็สามารถที่จะทำได้เลยเรามาดูซิว่าสิ่งที่ห้าคาถาเนี้ยนะคะในเรื่องของสิบเหรียญ ในเมื่อ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่คนมีคู่คนที่เป็นครอบครัวแต่งงานอยู่กินด้วยกันแล้วอะนะคะแม้ว่าจะไม่ได้มีการจดทะเบียนเอ่อจดทะเบียนสมรสหรือว่าแต่งงานตามจารีจารีตประเพณีแล้วนะคะแต่ว่ามันมีห้าคาถาตรงนี้เหมือนนะมีบางสิ่งบางอย่างนะคะบุคคลรอบข้างหรือว่าสังคมธุรกิจการงานสิ่งแวดล้อมต่างๆเศรษฐกิจต่างๆอาจจะทำให้กลุ่มชาวราศีกุมหลายคนหลายท่านคนที่คิดอยากจะมีลูกนะคนที่คิดอยากจะแต่งงานรู้สึกว่าอาจจะยับยั้งความรู้สึกไว้ก่อนนะด้วยปัญหาการเงินนะด้วยปัญหาสภาวะเศรษฐกิจธุรกิจไม่พร้อมที่จะแต่งงานไม่พร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่ขอคบขอดูใจกันไปก่อนนะคะหรือว่านะในกรณีที่คู่ครองคนรักนะชาวราศีกุมนะอย่างเพศชายเนี่ย ไปเจอคู่ครองคนรักที่เขาต้องการที่อยากจะให้จดทะเบียนสมรสหรือว่าแต่งงานนะสู่ขอตามจารีตประเพณีก็เหมือนกับว่ามีในเรื่องของ ธุรกิจนะมีในเรื่องของเศรษฐกิจมีในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ต้องชะงักในเรื่องของการสู่ขอการแต่งงานกันก่อนนะก็ต้องดูดูคบคบกันไปก่อนนะคะอะไรที่มันใช่มันก็ใช่นั่นแหละนะรู้สึกว่าอนาคตข้างหน้าคนมีคู่เนี่ยมีโอกาสที่แบบจะอยู่อยู่ก่อนแต่งนะหรือว่าใช้ชีวิตคู่ก่อนแต่งอ่ะก็รู้สึกว่าเจอคนที่ใช่แล้วนะนะคะเจอเนื้อคู่แล้วแหละนะคะไม่ต้องวิตกกังวลใดๆนะคะขอให้วางแผนในเรื่องของการเงินพร้อมเมื่อไหร่ค่อยมีก็ได้ลูกนะคะ ถ้าอายุไม่มากเนาะนะคะสำหรับคนที่แบบวัยเอ่อสามสิบนะอัพอัพเนี่ยนะคะก็เหมือนกับว่าอาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งในช่วงของการที่รอให้เศรษฐกิจ นะคะสังคมโลกนะคะมันดีขึ้นกว่านี้อ่ะแล้วพร้อมที่จะเหมือนกับว่ามีลูกด้วยกัน นะคะไพ่แนะนำไรรู้สึกว่าเป็นกลุ่มชาวราศีที่เหมือนกับความรัก เฟื่องฟูมากเลยนะคะ ทั้งคนมีคู่แล้วก็คนโสดนะคะ โดยเฉพาะคนโสดเนี่ยมีคนเข้ามาให้เลือกให้คบให้คบหาดูใจเยอะแยะมากมาย มีความสุขนะ เป็นช่วงเดือนที่เหมือนกับว่าใช้ชีวิตหาให้มันคุ้มค่าเลยนะ กับการกินการเที่ยวการดื่มนะคะ กับความรักความสัมพันธ์หลายๆคน บางคนบางท่านคนโสดเนี่ย ระวังปัญหา third party รักสามเศร้านะคะ ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นคือ เออ ความลับมันแตกนะว่าเราคบเราคุยหลายคนนะ เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราน่ะเจ้าชู้ไก่แจ้ ฉะนั้นก็ระวังด้วยในการสลับแชทในการคุยนะคะ ในการจะเปิดเผยใครสักคนหนึ่งอ่ะ ต้องเลือกให้มันดีนะ ต้องเลือกคนที่เหมาะสมกับเรานะ ต้องรู้สึกว่าใช่แล้วก็ปลอดภัยแล้วนะคะ ระวังความเจ้าชู้ของตัวเองนะ หรือว่าอาจจะมีคนที่เจ้าชู้นะคะ มาจีบชาวราศีกุมก็ได้เช่นกัน สำหรับคนมีคู่ ก็เหมือนกับว่าชีวิตรักชีวิตครอบครัวเนี่ย เหมือนเลือกคนที่ถูกต้องแล้วแหละนะคะ เหมือนเลือกคนที่ดีแล้วนะคะ แต่รู้สึกว่าความรัก อาจจะมีความหวง ความหึง ความระแวงนะคะ ว่าทำไมคู่ครองคนรักไม่สู่ขอไม่ขอแต่งงานสักที หรือว่าเขามีคนอื่น หรือว่าเขาคบคนอื่นหรือเปล่าเนี่ยนะคะ ก็ระวังในเรื่องของจิตใจสภาวะนะคะ ความคิดความรู้สึกของตัวเองด้วยนะคะ คือบางคนท่านคือแบบมีแฟนหล่อมีแฟนสวยนะคะ ก็มีความหึงหวงคู่รักเป็นธรรมดาสำหรับคนมีคู่ ไพ่แนะนำให้เหมือนกับว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ ก็เป็นแนวทางเป็นแกนนำทางให้กับความรักของชาวราศีกุมโดดเด่นเนาะในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ